สวัสดีครับทุกคนก็ จำไอ้เกมนี้ได้ไหมไอ้ที่ผมเล่นไปในท้ายไลฟ์อ่ะ คือผมเจอ trick หนึ่งที่เอาไว้ใช้ในการแบบ ตีมอนครับ คือไออองเมลจิของเราเนี่ย อ้าวกดผิด ไออองเมลจิของเราเนี่ยเวลามันตี มอนเนี่ยมันจะตีแล้วมันจะติด knockback มอนด้วยใช่ไหมล่ะก็คือมอนเนี่ยมันจะกระเด้งกลับมาบริเวณแถวๆนี้ แล้วมันก็จะมาโดนไอ้พวกสิ่งก่อสร้างพวกนี้ทำ damage อีกรอบหนึ่งเว้ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดมากเดี๋ยวผมจะกดให้ดูแล้วกันนะ นี่ดูนะดูนะ ผมโคตรภาคภูมิใจนำเสนอเลยวะ ไป นี่ ดูดิแค่ตรงนี้อย่างเดียวอ่ะเลือดลดไปเหลือ27แล้วอ่ะโคตรสุด perfect มากนะ นี่แล้วเราก็ได้สุ่ม ต้นไม้อีกแล้ว แล้วก็ผมเจอไอ้นี่แล้วนะวิธีไปดู map ชาวบ้านเขานะครับผม มันก็จะกดไอ้ตรง มุมซ้ายบนเนี่ยแหละนะ แล้วก็มากดที่ตัว R ตรงนี้เห็นปะ พอกดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีชื่อรายชื่อเป็นอันดับขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วผมชอบของคนที่อยู่อันดับที่4เนี่ยชื่อชูก้าเคนมั้ง เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะ ดูโคตรสวย แล้วเดี๋ยวรอดูไอ้น้ำตกตรงนี้นะ โคตรสวยเลยอ่ะ ผมอยากทำแบบนี้เนี่ยแหละโคตรสวยเลย แต่ผมอยากให้น้ำตกมันอยู่สูงๆกว่านี้ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน เนี่ยเราดูศาลเจ้าเราประมาณนี้นะครับ <laughs> โคตรกากเลยแล้วมันมีศาลเจ้าของจริงแบบไหนที่มาอัดของกันอยู่หน้าศาลเจ้าแบบนี้ไหมวะ โอเคประมาณนี้แล้วกันครับก็ไปแล้วนะบ๊ายบาย